ครับก็เรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าวันนี้เราได้มีการประชุมการทำงานของศูนย์ เอ โอ ซี เพิ่มเติมจากเมื่อวานนะครับซึ่งผมคิดว่าจากการประชุมต่อเนื่องกันเนี่ยเราได้รับ ข้อเท็จจริงที่ได้มาจากหน่วยงานต่างๆนะครับค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับก็เรียนว่าความจริงอ่ะยังเป็นกรอบที่เราได้นำเสนอเมื่อวานว่าการทำงานตามพระราชกำหนดนะครับ ที่ให้มีการระงับการทำธุรกรรมเนี่ยเป็นการระงับการทำธุรกรรมชั่วคราวนะครับไม่ใช่เรื่องการอายัดบัญชีนะครับการอายัดบัญชีเป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นการดำเนินการตามวิอาญาหรือเป็นกรณีของปปงนะครับในส่วนของการดำเนินการในส่วนนี้ก็นำเรียนว่า เมื่อเมื่อมีการแจ้งเข้ามานะครับสิ่งหน้าที่ของศูนย์เนี่ยที่จะต้องแจ้งกับธนาคารเพื่อให้มีการระงับการทำธุรกรรมเนี่ยยังคงเป็นการระงับการทำธุรกรรมตามวงเงินที่มีการรับแจ้งว่ามีการหลอกลวงไปเท่านั้นนะครับไม่ได้ทำให้บัญชีนั้นเนี่ยหายไป วงเงินที่ถูกควบคุมไว้เนี่ยไม่ได้หายไปจากบัญชีท่านนะครับยังอยู่ในบัญชีนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาให้ทางเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยได้มีการตรวจสอบซึ่งถ้าหากว่าเจ้าพนักงานตำรวจตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วมีความจำเป็นต้องอายัดนะครับอันนี้ก็จะใช้อำนาจตามกฎหมายวิอาญาเพื่ออายัดนั่นหมายความว่าต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรซึ่งเราได้เช็คแล้วล่ะว่า ในทางตำรวจที่มีการอายัดเนี่ยก็จะมีจำนวนที่น้อยนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่แจ้งมาที่ศูนย์ เอ โอ ซี ปัจจุบันนี้จะมีคดีที่เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งพัน เรื่องนะครับแล้วก็มีการส่งให้กับธนาคาร บัญชีต่างๆเหล่านี้จะอยู่ในกรอบนี้แค่เจ็ดวันนะครับแค่เจ็ดวันหากท่านไม่ทำอะไรนะครับแล้วตำรวจไม่ดำเนินการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยได้รับแจ้งจากทางธนาคารทุกธนาคารว่าจะเกิดการถอนนะครับการระงับการทำธุรกรรมที่ระงับไว้ ต่อมาก็คือว่า ในส่วนของการที่จะเพิ่มเติมมาตรการในการที่จะปลดหรือเพิกถอนการระงับธุรกรรมนะครับที่เราได้เริ่มเริ่มดำเนินการมาอย่างชัดเจนตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้เนี่ย เราได้เชิญให้ประชาชนนะครับที่แจ้งว่าได้รับผลกระทบโทรศัพท์เข้ามานะครับ เราได้รับสายเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าสายนะครับใน หนึ่งพันสามร้อย กว่าสายเนี่ยเป็นสายที่ให้ข้อมูลจริงๆนะครับเพื่อดำเนินการถอน การ ระงับชั่วคราวเนี่ยแค่สามร้อยสายนะครับอีก หนึ่งพัน สายเนี่ยเป็นสายที่ไม่มีข้อมูลนะครับไม่ให้ เลขบัญชีไม่ให้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าสายจำนวนมากเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีกรอบที่ทำให้เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้แต่ว่าในสามร้อยสายเนี่ยก็กราบเรียนว่าในการทำงานหลังบ้านที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันเนี่ยนะครับในการตรวจว่ามันจะมีติดเป็นม้าหรือไม่หรือไม่เป็นม้าหรือมีหมายอายัดอยู่แล้วเนี่ยนำเรียนว่าอย่างนี้ครับ <coughs> เราพบว่าเราสามารถจะเพิกถอนการระงับธุรกรรมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน สิบเปอร์เซ็นต์